สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปล่อยฝ่ายมาลัยพรครับมื้อนี้เฮามา
มีชนเผ่าผู้ไทยชนเผ่าหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าชนเผ่าผู้ไทยเรนู นะครับทาง
ร้านสแตกแดกตับครับผ
จังหวัดนครพนม
อยู่ไทยจะมีหลายเผ่ามาก
ม มีใครบ้างเอ
ไทยทรง่ดำไทยโซ่ไทยเรนู
ย น้องตายน้องตายคุณแตน
ผมมีเยอะครับผม นะครับ
อ่ะ
หลายกอหลายเหล่า
น้องดิวนะครับ
วันนี้ก็ได้นำเอาชุดการแสดงจากทางภาคอีสานที่มีชื่อว่า
ทีมงานครับ ครับผม อันนี้เจ้าบ้านครับ
สวัสดีครับอายเอื้อยมายามครับมื้อนี้ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับมาตั้งแต่สมัยยังบ่ทันได้
ครับ เออ
เป็นเต็มโตพุ่นน่ะ
ถือว่ามาแบบมาครั้งแรกอันนี้ อันที่มีแบบว่าร้องเพลงเนาะ
ครับอ้ายแต่ก่อนมายังบ่ได้เปิดเต็มโตชีวิตแห้งครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้มาพิษหูพิษตาเลย
เอออันนี้โซ่วงน้อยๆถ่ายโซ่วงเลยเด้อ
ครับ ได้เลย
เออ บรรยากาศดีครับ
ใจเย็นๆค่ะท่าน ได้ของเขาไป
คนหลายครับพี่น้องครับ
น้องน้ำมาได้บ่ น้องน้ำ
ไว้
มาแล้วครับ เมนูแรกครับ
เวียงพิงแดน
ผมมากินอันนี้โดยตรงเลยครับ
สัก
โอ้ครับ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 พี่น้อง
อันนี้ของพี่นะ
โอ้ย
ขอเพลง
น้ำย่ายใหญ่น้ำย่ายใหญ่
ขอเพลง ซีมาฮักอย่างตอนนี้เลยค่ะขอจะ
เออ
ไปมีแต่ผู้ชายที่ลองในนอไป
<laughs> เมนูแรกครับ
มีแต่ว่าบ่ได้มาอุดหนุนจ้า
ก้อยขมขม แกงไข่พำก็มี
ไข่ผำของคุณสั่งเลยว่า
แม่นจ้า
โคตรเหลือ
คือกินเป็นหวะ
อ๋อมักอยู่บ้านน้องมีหลาย
ก้อยขมขม
เดี๋ยวลาบเขาบ่เนี่ยเขาอยาก
ขอเสียงปรบมือให้โจนะครับผม
ยอดพอเดี๋ยวพอดี
โทษ
ประมาณนี้
แดงๆเลยนั่นน่ะ
ยังไง โจ้ บ่แม่นหรอก
คนลุกคนลุกคนลุก
เสียงไงวะ
ลุก สุดยอด สุดยอดเลย
คือบอกเพลงที่ผมได้เนื้อ
แกล้งแกล้ง
คนกำลังเสือไหม
จาน
ครับ ของแท้ต้องมีอันนี้ครับ
โอ้เพิ่มเพิ่ม เออ
นี่
ผม
มันต้องผมแบบตายเพราะเอาเรื่อง
ยอด
นี่
โอ้ยกะทิผมหมด
เฮ้ยนี่แหละ
โอ้ย
ระเบิดต้อมระเบิดต้อมไอ้
คักแน่คักแน่
ผม มีคนถามว่าคือมากินกับแขก
ครับ
ต้องลองเจ้าของร้านต้องกินให้แขกเบิ้งเดี๋ยวแขกบ่กล้ากิน
แม่นบ่
ถามว่าตอนจ่ายเงินหารวะเฮ้อ
ว้าย ได้
ไปหนึ่งตัวค่ะก่อน
ครับ
พี่ขาฟอนบ่เป็นเอาแต่มือมากอะไรค่ะ
พี่น้องครับ
ลาบเท่าลาบเท่า
อันนี้คืออะไรนะ
ลาบเท่า
ลาบเผาพี่น้อง
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีหมาน้อย
ฮะ
เร็วๆนี้จะมีหมาน้อย
หมาน้อยเป็นโต
หมาน้อยแบบ เด้งดึงเด้งดึง
อ๋อเคี้ยหมาน้อย
ดูนะดูนะนี่
ของร้านจะมีเบิ่งก่อน น้อยนึงไปเครื่องนึงแล้วจ้ะ
เจ้าของร้านไปเครื่องนึงแล้ว ยามคิดเงินมาคิดน้ำเหมือน
มันติดเป็นนิสัยแล้วมันขอโทษหลายๆเรื่อง
อ๋อ
กินก้อนแขกนะ
อ๋อ
โอ้ยบ่น่าเกลียดน่าเกลียดบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเขาจะว่าเขา
ว้าย
โอ้ย
เขาแซวเล่น
เจ้ากันเลย
เขาแซวเล่น
อ่านไปแบบนักดนตรีไม่เคยเล่นเลยเพลงนี้
ครับ เอาเลย
มันมองไม่ได้เล่นโดนแล้ว
จูบไหมเนี่ย
เดี๋ยว
แม่เขาเรียกว่าวิธีการจับจูบอย่างถูกต้อง
จับจูด
อะไรนะ
แม่คะอยากฟังเพลงอะไรเราก็จะจูดใส่อย่างเดียว
แมนนะครับในน้ำประเทศกันขึ้นมาเรื่อยๆเด้
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่ได้ของเจ้าของ
บุญช่วย <laughs> พ่อใหญ่บุญช่วย
อนะครับ สวัสดีด้านโน้นด้วยนะครับสวัสดีด้านหลังด้วยครับสวัสดีครับ
บุญช่วยบุญช่วย
ได้เลยค่ะขอเพลงมาได้นะคะหลัง
ครับครับอาซิมบัดนี้
สบายดีวะนอกทางหลัง
ยายสอนมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
ใส่ละเนี้ยตอนรับยายอ่ะ
มาแล้วค่ะ โอ้ยกะนี่ทนโตมาหอดแม่จะมีอย่างมากมายกว่านี้
เออ
อ้าว
โอ้ยสุกกระได
เนี่ยจัดจะคำดู คันบ่แบบนี้ก็ถือว่ามาบ่ฮอดสแตกแดกตับ
ยำได้บ่นี่
ขึ้นซื้อลือซ่าแห้ง
ยำได้บ่นี่
ครับ
แถวบ่มีแล้ว แต่ก็จะพยายาม
ลิเลียเอา
ลิเลีย
จะคำจะคำ
ขออภัยด้วย
แสบแสบจะคำดูยาย
ไม่ได้ร้องโดน
มักหาที่เร็วมา
เออ
อันนี้ก็ได้ เรียกว่ายอมรับว่า
เหลือ
สดแห้ง
พี่ไม้เบืองนะคะ
สดมากสดมาก
กินเลยบ่ล่ะ
ไปกินเป็นบ่นี่ยายเคยกินบ่
โอ้ย
ยำเลยแล้วก็ยำใส่ผักเข้าไป
กินอะไรมา
เออสดสด เฮ้ย เขาบ่กินดิบว่ะ
กินอยู่
กินเนี่ย เออ หน้าตาไม่น่าไม่กินดิบอ่ะ
เออ หนูกบก็ไม่กิน
ขออนุญาตนะเวลากินขออนุญาตใส่มือนะครับ มือมานี่นี่ เอาไว้ เนี่ย
สิ่งใดไม่สำคัญ
ตรงนี้เสร็จใช่ไหมขออนุญาตครับต้องคุย
หนทางฝันนั้นยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไว้ตลอดทาง
เนี่ย ไง
ขอแต่เธอเคียงข้างไว้ ตลอดทาง
ยังมาทันแหลกอยู่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะยำลายมือขอบคุณค่ะ
แซ่บครับ สุดยอด และ
ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยมีโชคมีลาภถูกหวยกันทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะ
มา
ขอเพลงเพิ่มเติมก็ได้นะคะเผื่อมีเพลงอื่นที่หนูจะ
ห้องดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงนา แต่ เขียดจะนา ห้องยามฟ้ากัดหวนหวนเขียดหมูเขียดขามเหมือนหมอลำพากันมวนนี่คำลอยพันปวนฝนตกมาสู่อีสานคุณแม่หงอยู่ไหนเนาะ คุณแม่มา หมูจาตีนกับแกทุกคนเล่เกี่ยวตา ไปคุยเสร็จจากงานยาออกตามคันนารุ่งแจ้งเพราะรุ่งผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เล่งรถให้หดนารีบนำฟ้าฝ่าวนำฝน นี่ครับคนเรามันต้องมีความสุขครับ อีสานบ้านของเราอาชีพเอาแต่นั้น เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า สวยครับ มวนเอ้ย โอ้ย ละน้องฮะโอ้ยโอ้น้อฮะโอ้ยโอ้น้อฮะโอ้ยโอ้น้อโอ้ฮะโอ้ยโอ้น้อโอ้ฮะโอ้ยโอ้น้อโอ้น้อโอ้ละนาง ครับ มวนเอ้ยมวนเสียงกลุ่มเรา กบกำลังเนา ผักนี้ผักละเดา ผักละโดนและผักอีหินธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาฝนตกมา แล้วมีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหาย มาเด้อมาเห็ดนา มาเดินล่า อย่าเดินบายนับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตรงลงตรงยะลันตะละละลันตุงเสียงแคนกล่อมเสียงชออ่อนเงาอ่อนนะอ่อนละเอเดอ มาเด้อมาซอยกันก็อีสานน้อยบ้านของ โอ้โหมีแต่คนลำสวยๆนี่นะฮะ ชีวิตของเราเวลามาเที่ยวก็ต้องมีความสุขอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ พระเจ้าบอกว่าเรามีความสุขเราก็แสดงออกมาให้คนได้เห็นว่าเรามีความสุข อาเมน ครับ อาญามาตรงนี้นะครับขอบคุณแขกทุกท่านตรงนี้ก็ได้แม่อยู่ตรงนี้ เป็นภาษากลางเพราะว่ามีคนบ้านอื่นด้วยขอบคุณเป็นภาษากลาง
มันเว้าบ่คล่องไหม
อะไรนะ
มันบ่ค่อยได้เว้ามันก็
ก็บอกไปโลดบ่ไปยังดอกอันนี้กล้องนี่คุณปอยฝ้าย มาลัยพรพี่ชายสุดที่รักขอบคุณเป็นภาษากลางก่อน
ขอบคุณมากนะคะ ท่านพี่ผู้
ท่านพี่ผูกเอียง
ช้าช้า
ฮะ
ที่มาอุดหนุนนะคะที่มาอุดหนุนร้านครัวสะแตกแดกตับขอบคุณทุกท่านนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันก็สั้นๆไปนิดนึง พูดอีกนิดนึงว่าเขาคั่วพวกอะไรเนี่ยไอ้ข้าวคั่วเนี่ย <laughs> เอาขอบคุณอีกนิดนึงมันสั้นไป
พอละพอละ
ฮะ
พอแล้ว
โอ้เหงื่อแตกเลย <laughs> ขอบคุณนะครับนี่ยายหงยายหงนี่คนคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมได้ร้องเพลงพ่อเนี่ยเป็นหมอลำแม่เป็นหางเครื่องไว้ก่อนเป็นหมอลำอยู่ด้วยกันแล้วก็
ครับแม่สุดยอดครับ
น่าจะมีอะไรกันหลังเวทีอ่ะ มีลูกไวมีลูกไว
โอ้ย
แม่เป็นหางเครื่องพ่อเป็น หมอลำอะไรอย่างนี้ครับ